สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้าไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับเนื้อที่ แปดสิบ ไร่หนึ่งงาน ห้าสิบสาม ตารางวา แปลงนี้เราเปิดขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อไร่ครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอ ที่ของเราจะห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เจ็ดเก้า ครับเส้นนี้เข้าไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นที่ปัจจุบันเป็นที่สวนครับหน้ากว้างติดถนนลาดยางครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตรนะแปลงนี้ครับมีสองโฉนดรวมกันครับซึ่งจะมีถนนสาธารณประโยชน์ผ่ากลางนะขายรวมยกแปลงนะครับรวมกันแล้ว แปดสิบ ไร่หนึ่งงาน ห้าสิบสาม ตารางวาจากตรงนี้ออกไปถนนทางหลวงหมายเลข สามห้าเก้า ครับระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร จากตรงนี้ไปแยกเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคาม ระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรครับไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ไปนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ที่แปลงนี้จะติดถนน สาม ด้านเลยนะครับ หน้ากว้างติดถนน หน้ากว้างติดถนนลาดยางเส้นนี้ครับหน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตร ลึกลงไปครับประมาณ สามร้อยสามสิบ เมตรนะครับติดคอนกรีต ซึ่งโฉนด สองใบครับจะประกบกันนะมีทางสาธารณประโยชน์ผ่ากั้นกลางนะครับตรงนี้ แปดสิบ ไร่หนึ่งงาน ห้าสิบสาม ตารางวาครับ ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ครับถ้าเราขับตรงไปครับจะไปออกถนนทางหลวงหมายเลข สามห้าเก้า ซึ่งจากที่แปลงนี้ออกไประยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรครับนะครับเราจะมีถนน ที่ของเราครับจะติดคอนกรีตด้านข้างด้วยนะครับตรงนี้ นะด้านข้างตรงนี้ ถนนคอนกรีตเส้นนี้ครับก็สามารถทะลุออกไปอีกยังหนึ่งหมู่บ้านได้ครับ การเดินทางครับจากที่แปลงนี้ครับไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร จากตรงนี้ไปถนนทางหลวงหมายเลข สามห้าเก้า ครับระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ไปแยกเขาหินซ้อนระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรครับ ครับสภาพพื้นที่ สภาพพื้นที่โซนนี้ครับก็จะปลูกมันปลูกข้าวโพด ทำสวนมะม่วงครับ ทำไร่อ้อย นะหรือว่าจะเป็นปลูกยูคา ปลูกสวนมะละกอขนาดใหญ่ครับสวนกล้วยนะตรงนี้ครับผลไม้นะฮะปลูกเงาะลำไยทุเรียนปลูกได้หมดเลยครับโซนนี้ ครับภายในแปลงครับดูสภาพดินนะฮะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นดินหินลูกรังนะครับด้านบนจะมีหินลูกรังครับพอถ้าเราขุดลงไปนะก็จะเจอลูกรังอย่างสวยนะครับครับตอนนี้ธาราก็วิ่งอยู่ตรงบริเวณ แปลงนะตรงกลางแปลงเลยนะครับ ระหว่างโฉนดสองใบครับจะมีถนนสาธารณประโยชน์กั้นกลาง นะตอนนี้ธาราก็วิ่งอยู่ตรงถนนสาธารณประโยชน์กั้นกลางครับ ทั้งแถบเลยนะครับเป็นลักษณะเป็นดินลูกรังครับที่แปลงนี้สามารถเปิดบ่อลูกรังได้ครับสำหรับลูกค้าที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับถมที่ทำถนนนะครับประมูลงานเกี่ยวกับถมถนนครับแปลงนี้ลองแวะมาชมได้ครับถนนที่ดินลูกรังอย่างสวยเลยนะครับแปลงนี้ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลเมตรจากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตร จากตรงนี้ไปท่าเรือแหลมฉบังครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเมตร อยู่ไม่ไกลจากนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีนิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรีครับที่แปลงนี้เหมาะซื้อเก็งกำไรครับเป็นมรดกให้ลูกหลานซื้อปลูกผลไม้ครับปลูกทุเรียนองุ่นมังคุดนะปลูกไม้หายากก็ได้ครับแปลงนี้ปลูกไม้พันธุ์หายากก็ได้ครับแปลงนี้ปลูกไม้เศรษฐกิจสามารถสร้างเป็นลานพักลานจอดได้ครับลานพักลานจอดลานต่อเติมลานต่อเติมโครงสร้างขนาดใหญ่ก็ได้ครับลานซื้อสินค้าเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรก็ได้ครับหรือต้องการปลูกยูคานะครับทิ้งไว้ สี่ห้า ปีครับตัดจำหน่าย นะตลอดระยะต่อหนึ่งต่อสองต่อสามตัดขายได้หลายรอบครับ คืนทุนได้บ้างนะตรงนี้ที่เหลือก็เป็นมรดกให้ลูกหลาน ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับพาลูกค้าทุกท่านครับเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายพื้นที่ตำบลกอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับเนื้อที่ แปดสิบ ไร่หนึ่งงาน ห้าสิบสาม ตารางวาราคาไร่ละ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับโฉนดคุดแดงนสสี่จครับสนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หก ครับธาราสังหาปราจีนยินดีที่พาทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมากราบขอบพระคุณอย่างสูงวันนี้ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลอย่าเจ็บอย่าจนไม่จนไม่เจ็บนะครับทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองกิจการการงานของท่านเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เงินเล็กกองทองได้มาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกับขอบพระคุณครับ